อยากเริ่มต้นลงทุนทรัพย์บังคับคดีอะแต่ใจมันไม่กล้า มันกลัวคุณเป็นไหมคะ คือรู้แหละว่าเฮ้ยทรัพย์บังคับคดีมันมันเป็นมันเป็นแหล่งขายของราคาถูกเลยนะ แล้วมันจะเอามาทำกำไรได้ แต่กลัวว่าซื้อมาแล้วจะมีปัญหาตามมา กลัวว่าเฮ้ยแบบไปประมูลแล้วมีปัญหาว่าได้ของไม่ดีมา เปิดมาแล้วแบบช็อกเลยบ้านแบบเละเทะ หรือว่ากลัวว่าซื้อมาแล้วไม่รู้จะคุยกับเจ้าของเก่ายังไงให้เขาออกแบบสันติ กลัวว่าลงทุนแล้วจะประเมินต้นทุนผิดพลาดเพราะทรัพย์บังคับคดีมันมองไม่เห็นของ ถ้าคุณกลัวฟังคลิปนี้ถูกต้องแล้วค่ะ จริงๆแล้วนะคะ หลักของการลงทุนทรัพย์บังคับคดีเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องแม่นเลยนะคะ คือหนึ่งในเรื่องการประเมินต้นทุนของการลงทุน คุณต้องสามารถประเมินได้โดยที่คุณยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยคุณต้องเห็นเลยว่าเฮ้ยทรัพย์หลังเนี้ยค่ะมีต้นทุนในการปรับปรุงซ่อมแซมเท่าไหร่ต้นทุนในการโอนเท่าไหร่เพื่อที่เวลาที่เราจะเข้าในสนามประมูลหรือเข้าในสนามแข่งขัน เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราควรซื้อในราคาเท่าไหร่ ที่จะยังทำกำไรให้เราได้อย่างที่คาดหวัง อีกข้อหนึ่งค่ะ ถ้าคุณจะประมูลทรัพย์บังคับคดี คุณต้องเก่งในเรื่องกฎกติกาของทรัพย์บังคับคดีด้วย คุณต้องเข้าใจกฎหมายด้วยว่าเฮ้ยเราควรเลือกทรัพย์แบบไหนที่จะไม่สร้างปัญหาตามมาให้กับเราได้ ไม่ใช่เลือกแบบจับฉลากสุ่มๆเอาแบบนั้นไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ทรัพย์ทุกทรัพย์ของบังคับคดีที่ขายสามารถซื้อได้โดยที่ไม่มีปัญหาตามมา มันมีเทคนิคในการอ่านประกาศต่างๆค่ะ แล้วเราค่อยเลือกทรัพย์ที่มันเหมาะกับเงื่อนไขการลงทุนของเราค่ะ และสุดท้ายค่ะ ที่คุณจะต้องรู้เลยคือเทคนิคในการเจรจา แน่นอนถ้าคุณซื้อทรัพย์ที่มีคนอยู่มาหรืออาจไม่มีคนอยู่แต่มีของอยู่ คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไง ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไง แน่นอนถ้าคุณเกิดพลาดพลั้งมันจะเป็นเรื่องคดีความทันที แบบนี้จะยืดยาวการลงทุนคุณไม่ราบรื่นแน่ๆ ดังนั้นควรมีทักษะในการเจรจาต่อรอง หรือในกรณีที่แย่ที่สุดต้องฟ้องขับไล่คุณต้องทำเป็นนะคะ ซึ่งครูฝนเองนะคะได้เตรียมหลักสูตรนี้ไว้สำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากเริ่มต้นลงทุนทรัพย์บังคับคดีรู้แล้วแหละว่านี่นี้มีของถูกใจไม่กล้าเลย กลัวมีปัญหา แต่พร้อมลงทุนนะ พร้อมที่จะรับความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นนะ คุณควรไปเรียนโปรแกรมแคมป์ของครูค่ะ เพราะในโปรแกรมแคมป์เนี่ยมันไม่ใช่แค่มาเรียนความรู้เฉยๆ แต่มันคือการลงมือทำไปพร้อมกับคุณ ทรัพย์สินคุณกำไรของคุณ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับติดตัวไปหลังจากจบโปรแกรมแคมป์คือองค์ความรู้ที่คุณเอาไปทำได้ต่ออย่างไม่จบไม่สิ้น โปรแกรมแคมป์สอนตั้งแต่หาทรัพย์ วิเคราะห์ต้นทุน การปรับปรุงซ่อมแซม การเจรจาฟ้องขับไล่ไปประมูลร่วมกับคุณด้วยนะคะ ในโปรแกรมเนี่ยจะมีครูเป็นที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัวของคุณนะคะ หก เดือนเต็มๆ เรียกว่าครึ่งปีกันเลยทีเดียวนะคะ มันเหมาะกับคนที่พร้อมลงมือทำแล้ว ต้องการความสำเร็จเดี๋ยวนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อที่ LINE at s i T U M F O N ค่ะ